กันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เวลานี้เรามาประชุมกันเพื่อฝึกขนอบรมตน <c oughs> เพื่อให้ได้สีพึ่งอันประเริฐที่ล่วงแล้วมาจนถึงปัจจุบันนี้ เรายังไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันประเสริฐคืออะไรคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อริยสัจธรรมนี่ที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันอุดมผู้ใดถึง ว่าเป็นที่พึ่งแล้วยอมพ้นจากทุกภัยทั้งปวงการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงค์เป็นท pues ี่พึ่งก็อาศัยการลงมือกระทําความเพียรนี่แหละจึงจะเข้าถึงพระคุณทั้งสามนี้ได้ พุทธะแปรตผู้รู้ผู้ฉลาดเป็นพระคุณนามของพระพุทธเจ้าดัานั้นถ้าจิตของเรายังไม่รู้ไม่ฉลาดยังไม่สามารถละบาปบำเพ็ญบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ก็ยังเข้าถึงพระพุทธคุณนี้ไม่ได้ ธรรมะก็เหมือนกันนะเมื่อใจยังไม่รู้แจ้งในธรรมะก็จะเข้าถึงธรรมะเป็นที่พึ่งยังไม่ได้ก่อนเมื่อใจไม่รู้แจ้งในคุณของพระสงฆ์ก็จะถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็ยังไม่ได้เต็มที่ ถึงก็ถึงเป็นที่พึ่งได้ก็เป็นที่พึ่งแบบไม่มีหลักฐานมั่นคงเป็นที่พึ่งเป็นไปชั่วคราวทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าบุคคลผู้ที่ยังละบาปบำเพ็ญบุญให้เต็มที่ไม่ได้ จิตใจมันก็เลื่อนล,ลอยเพราะว่าถูกกิเลสมันปั่นเอาถูกกิเลสมันรบก,กวนทำให้สงบไม่ได้จิตใจวันไหวเลื่อนลอยถ้าใจเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ใจที่พ้นทุกข์ได้นั้นต้องเป็นใจสงบใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่วันไหวต่อทุกข์ไม่หวั่นไหวต่อความไม่เที่ยงของร่างกายสังขารนี้ไม่หวั่นไหวต่อ อิทธารมอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจไม่วันไวต่ออนิจถารม์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจ mm. ใจอย่างนี้แหละใจจะพ้นทุกข์ไปได้ให้พึงพากันเข้าใจ mm. ถ้าใจนี่ยังวันไหวอยู่แล้วก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้ mm. ดังนั้นนะการทำสมาธิภาวนามันจึริงอว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะเพราะทุกคนนั้นเบื่อทุกต้องการอยากจะพ้นจากทุกไม่มีใครชอบสักหน่อยเดียวเรื่องทุกแล้วนะแต่ว่าไม่ชอบก็ต้องได้เนื่องจากว่าดวงขีดนี้ได้มาเกิดมาอาศัย อยู่ในขันห้านี้แล้วจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้กรรมมันผูกพันเอาไว้จะทงใจไปฟากฟ้าเดนดินที่ไหนมันก็ไปไม่รอดในเมื่ออุปาทานมันมีอยู่ภายในใจนี้แล้วมีทางเดียวนี่แหละทางที่มันจะ พ้นจากทุกข์ไปได้มาฝึกจิตให้สงบลงไปให้มันหนักแน่นอย่าให้วันไหวไปตามอิทธารมและอนิทธารมดังกล่าวมานั่นน่ะอารมสองอย่างนี้มันมีความหมายกว้วงขวางมากทีเดียวเช่นอย่างว่า เจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ไม่พอใจแล้วไม่พอใจกับความเจ็บไข้อันนั้นนะความเจ็บความปวดร่างกายทุรุนทุรายอันใจผู้ครองอยู่นี่ก็ไม่ชอบแล้วเมื่อไม่ชอบแล้วแต่ว่าหักหลีกไม่ทนต้องได้รับรู้กับความวิบัติแปรปวนของร่างกายนี่อยู่อย่างนั้น นี่มันก็เป็นอนิจจารมณ์อย่างหนึ่งแต่เมื่อหลีกไม่พน้นจำเป็นต้องสู้ต้องอดทนพระศาสดาทรงสอนนะถ้าไม่อดทนแล้วจิตวันไว้เวลาก็หอบเอาทุกข์ไปด้วยเย่างนั้นถ้าอดทนอดกัน้นไม่วันไว้ไม่เสียใจไม่เศร้าโศกไม่หวาดกลัว ทำใจได้อย่างนี้แล้วนั่นแหละมันถึงจะพ้นไปจากความวิบัติอันนี้สักวันหนึ่งให้ได้เสียงด่าเสียงว่าเสียงยกโทษตีเตียนต่างๆโมนี้ก็ไม่เป็นที่ชอบใจเป็นอนิจารมเหมือนกัน อันมนี้ถ้าว่าผู้ใดยังมีจิตวันไหวกับเสียงด่าเสียงว่าเสียงเสียดสีกระทบกระทั่งต่างๆอยู่อย่างนี้นี่มันก็พ้นทุกไปยังไม่ได้จิตก็ยังเป็นทุกอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นเขามันไม่ชอบใจเนื่องมัน่ะ พอได้ยินเสียงเส้นนั้นมาแล้วมันใจขุ่นมัวขึ้นมางุดงิดขึ้นมาเลยอย่างนี้แนะจึเงเรียกว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในอนิฐารมเออมันนี่เมื่อใจวันไว้ไปตามอนิฐารมอย่างนี้อยู มันก็ต้องวันไหวไปตามอิทธารมณ์เหมือนกันเพราะว่าใจดวงเดียวนี่เมื่อมันวอกแวกแล้วมันก็อย่างว่านั่นเนี่ยอะไรกระทบเข้ามามันก็วอกแวกไปเหมือนกัน <c oughs> เมื่อร่างกายนี่ปกติมีกำลังเรียวแรงดีกินได้นอนหลับ เต็นสามสอกออกสามวาได้เอาดีอกดีใจว่าตนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยตนมีเรี่ยวแรงดีก็เพิ่เพลินมานนี้นะอ่ะล่าเริงบันเทิงไม่นึกถึงเลยแลล้ว,ว่าความปกติของร่างกายอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือ หรือมันจะมีวิปัสสแปลผันไปไม่ได้คิดไม่ได้คำหนึงเหตุนั่นแหละมันจึงได้เพิดเพลินโมวเมาไปดวงกิดอันนี้แหละเรียกว่าอิทธารมอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจอีกอย่างหนึ่งถ้ามีคนขอสรรเสริญเยินยอ ว่าตนนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เอาปลื้มอ,อกปลื้มใจซะแล้วนึกว่าตนนั้นดีอย่างที่เขาสมมุติขึ้นมานั่นนะก็เลยปลื้มอ,อกปลื้มใจในความดีที่เขาว่ามันดีนั้นอันนี้เรียกว่าจิตใจมันวันไหวไปตามอิทธารม อารมณ์ที่น่าชอบใจต่างๆเมื่อมันวันไว้ไปตามอิทธารมได้มันก็วันไว้ไปตามอานิธารมได้เช่นเดียวกันดังนั้นแหละมีแต่สมาธินี่เนยที่จะทำจิตให้ตั้งมั่นลงไปไม่เอียงไม่เอ็นไปในอารมณ์ ทั้งสองอย่างนั่นดังนั้นให้เพึ่งพากันใส่ใจให้มากถ้าไม่ใส่ใจในความเป็นไปของดวงกิจดังว่านี้แล้วมันก็ไม่มีทางแล้วมันจะไปนำตนให้พ้นจากทุกข์ไปได้เพราะว่าเข่าทำนองที่ว่า ไปเกาไม่ถูกที่คันนั่นแหละอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่นมานี่เรื่องที่จิตของตนมันคล้องอยู่นี่ไม่ไม่ใส่ใจไม่เพ่งพิจารณาไม่สอนตัวเองเช่นนี้แล้วมันก็ พ้นจากทุกนี่ไปไม่ได้เลยก็จิตใจอันนี่มันจะเป็นทุกอยู่นี่ก็เนื่องมาแต่มันวันไหวกับอารมณ์ทั้งสองอย่างนี้หละถ้าพูดโดยสรุปลงแล้วนะลองพิจารณาดูแต่ถ้าหากว่าในเวลาใดจิตนี่ไม่ไม่วันไหวไปตามอารมณ์สองอย่างนี้แล้ว ในเวลาเช่นนั้นน่ะไม่เป็นทุกข์หรอกจิตนะจิตทารมอนิจทารมกระทบก,กระทั่งเข้ามาก็รู้เท่าทันได้วางเฉยได้ไม่วันไหวอย่างนี้นะมันก็รู้ตัวเลยว่าตนไม่มีทุกข์แต่ถ้าเกิดวันไหวขึ้นมาเวลาใดมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเวลานั้น นี่เห็นได้ชัดๆถ้าผู้ใดสังเกตตัวเองเสมอเสมอ,อนังนั้นเลยเราต้องรู้จักเลือกเฟ้นธรรมวิจัยะนะความสอดส่องในธรรมที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ในโพธิทรงเกตข้อที่สอง ก็มาสอดส่องดูทำอันเกิดขึ้นกับดวงใจนี่เองนะไม่ใช่อื่นไกลอะไรอะ่ะถ้ามาเห็นว่าใจของตนก็ยังยินดีไปในอารมณ์ที่น่ายินดีอยู่นี่ก็เตือนตอนเข้าไปนี่ตนยังมีอุปทานอยู่นะนี่นะยังยึดมั่นในอารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจอยู่อันนี้ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ อย่าไปวันไหลไปตามระมัดระวังเมื่อเวลามีอารมณ์อะไรกระทบกับท่านเข้ามาก็มีสติรู้เท่าทันห้ามจิตให้ได้อย่าให้จิตมันหลงยินดียินร้ายไปตามอารมณ์นั่นนั้นนี่มันจะเป็นไปได้ก็เกี่ยวกับการฝึกแลไม่ฝึกไม่ไม่ได้อ นั่นนะไม่ฝึกไม่ได้ในตำราพระพุทธเจ้าก็ยังแสดงไว้ในข่าวครั้งหนึ่งที่เมืองโกสัมพีนั้นทิกสุสองพวกทะเลาะกันนะทะเลาะกันเพราะทำเพราะวินัยนี่เนะี่ยลงกันไม่ได้ แม้พระศาสดาสเสด็จไปห้ามก็ไม่ฟังนั่แหละพระองค์เจ้าจึงได้ทรงตรัสภาสิตเลยว่าเมื่อใดบุคคลยังสำคัญว่าคนนั้นว่าให้เราคนนี้ด่าเราคนนั้นเบียดเบียนเราเช่นนี้แล้วเวรของบุคคลผู้นั้นย่อมไม่ระงับไป อันเวรที่จะระง,งับไปได้นั่นทุละความสำคัญอย่างนั้นเสียโดยไม่ไม่ได้สำคัญว่าเขาด่าเราเขาเสียดสีเราเขาเบียดเบียนเราก็หมายความว่ามาได้พิจารณาเห็นขันห้านี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแจ้งโดยปัญญาจริงๆแล้วก็ แน่นอนแหละมันก็ลบล้างสัญญาอันนั้นได้จริงๆใครสนรเสริญมาใครนินทาว่าร้ายมามันก็กำหนดรู้ได้เลยเขาไม่ได้สนรเสริญเราเขาไม่ได้ด่าเราเขาไม่ได้นินทาเราเราไม่มีอยู่ในขันห้าขันห้าไม่ได้มีอยู่ในเรานี่มันมันกำหนดรู้ได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามคำสรรเสริญนินทา ทำด่าว่าเสียดสีต่างๆนานานะหมดแล้วน,น,นะเพราะว่าเราจะไปห้ามคนในโลกอันนี้ไม่ให้สรรเสริญเราไม่ให้นินทาว่าร้ายเราเลยนี่ไม่ได้ใครจะไปห้ามได้ละ่ะเพราะว่าเวลาเขาจะว่าเรานะั้นเราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้ก่อนเราก็พอที่จะห้ามเขาได้ แต่นี้เขาว่ามาแล้วจึงได้รู้อ,อนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้ทำจิตให้ได้ฝึกจิตให้มันหนักแน่นเข้าไปอย่างเดียวที่จะพ้นไปจากความสรรเสริญละนินทาหมู่นี้ไปได้หมายความว่าผู้มีจิตตั้งมั่นรู้เท่าทันอ,อารมณ์ทั้งปวงไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันก็จะมีแต่บ่ายหน้าเข้าสู่พะนิพพานอย่างเดียวเมื่อเข้าสู่พะนิพพานแล้วเมื่อใดนั่นแหละถึงจะพ้นจากคำสรรเสริญและนินทาถ้ายังอาศัยขันห้าอันนี้อยู่ตราบใดแล้วไม่พน้นนะไม่พ้นจากคำสรรเสริญและนินทาไม่พ้นจากสุขไม่พ้นจากทุกข์ ไม่พ้นจากทำอันคู่พูดง่ายๆวันเถอะ <c oughs> ไม่พ้นจากเกิดจากตายนี่แหละให้พากันพินิษพิจารณาดูนักรญ์ผู้มีปัญญาอันยอดเยี่ยมทั้งหลายท่านจึงเบื่อหน่ายในขันห้านี่นะเพราะเมื่อมีขันห้านี้มาแล้ว มันประสบตั้งแต่ความผิดหวังมันประสบตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ <c oughs> ปกติของดวงจิตเนี่ยมันมันก็ต้องการให้ขันห้านี่แหละยั่งยืนนะไม่ต้องการให้ขันห้านี่มันวิบัติแปรปูนไป พวามมุ่งหมายมันก็ต้องมีอย่างนี้ทุกคนแหละแต่แล้วมันมันไม่เป็นไปตามใจหวังเพราะว่ากฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานี่ นี่เป็นความรู้ความเห็นของพระโสดาบันท่านผู้บรรลุโสดาบันแล้วต้องเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาในใจโดยแจมแจ้งไม่สงสัยลังเลเลยดังนั้นแหละพระโสดาบันท่านจึงไม่ได้หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญคำนินทาว่าร้ายเสียดสีต่างๆ เพราะท่านไม่ได้ถือว่าเขาด่าเราเขาว่าเรา,เ,ราเขาเวียดเบียนเราท่านไม่ได้เห็นอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นพอเห็นแจ้งในขันห้านี้ว่าไม่ใช่ตัวตนแล้วเสียงด่าเสียงว่าเสียงสรรเสริญเยินยอหมู่นั้นมันก็ไม่ใช่ของเขาอยู่เลย ไอ้ผู้ผู้ที่มันด่ามันว่ามันสรรเสริญเยนยอบมันก็ไม่มีไม่มีเขาไม่มีเราอยู่ในนั้นเมื่อเห็นภายในขันห้าอันที่ดวงกิจอาศัยอยู่นี่แล้วมันก็ต้องเห็นภายนอกขันห้าที่ดวงกิจผู้อื่นอาศัยอยู่นู่นเนาะมันก็ต้องเห็นเหมือนกันเนี่ถ้าไปเห็นแต่ขันห้าอันดวงกิจอาศัยอยู่นี่เท่านี้ล่ะ ขันห้าอื่นไม่เห็นมันก็ไม่ได้อีกมันมันไม่ใช่ความจริงอันนั้นไม่ใช่รู้จริงถ้ารู้จริงแล้วมันต้องรู้เหมือนกันหมดเลยโลกสานิวาตทั้งโลกอันนี้แหละถ้าพูดให้กว้กวางๆแล้วนะต้องรู้หมดเลยต้องรู้เหมือนกันเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นในหมายความว่า ไมายเอาหมดทั้งโลกอันนี้เลยเพวกโลกอันนี้มันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นดังที่เคยพูดให้ฟังมาอยู่บ่อยๆแล้วเมื่อโลกโลกคือแผ่นดินนี่มันจะหมดอายุลงมันจะเกิดเป็นพระอาทิตย์มาทั้งเกียรตดวงนนเผาโลกอันนี้ให้เป็นจุลวิจุนไปเลยอย่างนี้นะ และวบัน,นี้มันก็ก่อตั้งขึ้นมาใหม่มเมื่ออยู่ไปอยู่ไปหมดอายุเข้ามาแล้วมันก็มีอันเป็นไปที่นาศมันไหลลงไปอย่างนั้นเนี่ยอ,อย่าว่าตั้งแต่มนุษย์และสัตว์ริเริ่ฉานสิ่งที่มีจิตครองแม่สิ่งที่ไม่มีจิตครองมันก็เกิดขึ้นแล้วแฝงปนแตกหลับไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันเจริญสมาธิให้เกิดขึ้นเจริญปัญญาให้เกิดมีขึ้นอย่าไปปล่อยให้ชีวิตนี้มันร่วงโรยไปเสียเปล่าเมื่อเวลามีกำลังมีอยู่เนี่ยเราต้องบำเพ็ญต้องลงมือทําต้องฝึก ฝึกกายให้ขยันขันแข็งไม่เกียจคร้านไม่เห็นแก่หลับแก่นอนไม่เห็นแก่อยู่แก่กินนี่นะคำว่าฝึกกายให้แข็งแรงนั่นนะเมื่อกายมันเข้มแข็งดีไม่เกียจคร้านแล้วนั่งสมาธิภาวนาเข้าไปมันนี้ก็ฝึกจิตนี้ให้มันเข้มแข็งมันนี้ ให้มันสง,งบลงไปจากนิวรณ์ธรรมทั้งห้าหลักปฏิบัติมันก็มีอย่างนี้นละยไม่ทราบจะเอาอะไรมาพูดถูกกันฟังนะถ้าไม่เท้าถึงทำเดิมหรือทำสอนพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นหลักฐานไว้แล้วนะั้นมันจะไปเอาคำพูดปลามปลามาพูดถูกกันฟังไม่มีหลักฐานมันก็ไม่มีน้ำหนักอ ดนั้นเราต้องหาเหตุผลให้เพียงพออะไรอะไรก็ดีต้องหาเหตุผลให้เพียงพอถ้าเหตุผลไม่เพียงพอแล้วมันเชื่อไม่ลงใจนี่นะมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นคำสอนของพระพทเจ้ามันจึงมีมากมายเอา ถ้าพระอ,องค์เจ้าทรงแสดงอย่างนี้เอาคนเหล่านั้นไม่รู้ไม่เข้าใจได้พระอ,องค์ก็พลิกนโยบายใหม่นำเรื่องอื่นมาแสดงเมื่อพระเมื่อแสดงไปมันถูกกับจริตของคนเหล่านั้นมันเหมาะสมกับจริตของคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นก็รู้ได้ก็เข้าใจได้นี่แหละคำสอนถึงได้มีมากมายอย่างนี้ <c oughs> อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยขอให้พากันพินิษพิจารณาดูให้ดีคำสอนของพระเจ้านะสรุปความลงแล้วเรียกว่าทุกคนนั่นนะต้องการความสุขอันเป็นแก่นสารไม่ต้องการความสุขชั่วคราว แต่เมื่อแสวงหาไม่ถูกทางมันก็จะได้ประสบแต่ความสุขชั่วคราวเท่านั้นแหละแต่เมื่อเราแสวงหาถูกทางแล้วจะได้พบกับความสุขอันเป็นแก่นสารโดยอาศัยการทำศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์เป็นสมาธิจเจริญปัญญาวิปัสสนาให้เกิดขึ้นดังอธิบายมาโดยลำดับนั่นแหละ ให้เห็นแจ้งในไตรลักษณะญาณถอนอัตตานุทิฏิความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาออกไปจากดวงจิตนี้ให้ได้อย่าให้จิตนี้มันหลงสำคัญว่าขันหานี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาให้ตึ่งเข้าใจอย่างนี้ ให้พึ่งทำความรู้ความเห็นอันนี้ให้แจ่มแจ้งในใจแลว้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้อินทรีย์มันจะค่อยแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับเมื่อมันรู้เห็นทมของจริงอยู่นี้ศรัทธาความเชื่อมันก็มั่นใจลงไปวิริยะความเพียรเพื่อให้บรรลุทำของจริงอันนี้ได้มันก็ ก้าวไปเรื่อยๆมันไม่มีถอยเหมือนอย่างคนมีทุนค้าขายดังที่เคยพูดให้ฟังมาเมื่อมันได้กำไรงามๆม,มาแล้วมันก็ดูดซื่มในใจมันก็ตั้งใจตั้งสติระลึกถึงธรรมของจริงนั้นถึงความรู้ความเห็นอันเป็นจริงนั้นเสมอเมอจิตก็ตั้งมั่นอยู่ในธรรมของจริงนั้น ปัญญาก็วินิจฉัยพิจารณาทำของจริงให้มันยิ่งขึ้นไปแต่แต่เห็นทำของจริงก็จริงอยู่แต่ยังเห็นไม่รอบเราต้องพิจารณาให้มันเห็นจริงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะมันเป็นอย่างนั้นเมื่อมันยิ่งเต็มที่มาแล้วมันก็บรรลุได้เป็นอย่างนั้นความหมายแห่งการปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนานี้ดังกล่าวมา